ดูกลัวไม่รู้
ใช่รู้
กลัวไม่รู้
รู้
มาถามเลย EP แปดอยากถามอะไรถามมาเลยครับ
นี่ถ้าเป็นพี่พาวอ่ะ ถ้าหนูเป็นพี่พาวหนูบอกโตว่าแปลกพี่บิลลี่จะทำอะไรหนูไหม จะต่อยไหม
อุ้ยไม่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 เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นพาวแล้วเราบอกแปดจะทำอะไรไหม
ไม่มีใครแปลกเท่าโตแล้ว
ใช่เพราะโลกนี้ไม่มีใครแปลกครับ
ใช่เราไม่ควรเราไม่ควรว่าใครแปลกครับผม
นอกจาก
ใช่ใช่
โต๊ะก็ไม่โต๊ะก็ปกติ
ใช่โตะปกติ
เราปกติลูก
ใช่ไหม
ใช่
ทุกอย่างเนียนกริบ
ส่วน
คุณพี่คุณพี่ต้องถามอะไรนะฮะ
อ๋อ ที่คอนโดพี่เหนือครับ
อ๋อ
เกียรติส่วนตัว
ไม่พี่เด็กพี่เหนือเขามีนี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะโฮมโฮมเขาเรียกว่าอะไร
เสือเสือเสือโยคะ
เดี๋ยวยกให้อะ
เหนื่อยอ่ะเหนื่อย
เรามีพรมแล้วนะฮะ
ข้ามไปข้ามไปข้ามไป
พี่บิลลี่ให้หน่อย
โอ้โหย
แปะให้หน่อยเนี่ยเป็นแผลเนี่ย
โอ้โหแล้วแกะทำไมอ่ะ
อ๋อน้องนิ้วนิ้วเขาเป็นแผล
เขาให้แปะให้ตัวเธอ เธอไปแปะให้พี่ชัยต้องเก็บอีกไหมคะ
ก่อนใส่รองเท้าแล้วลูกขอแบบ ถ้าแบบว่าถ้าถ้าโตจะแปะให้พี่เหนือทำไงทำไง
เอาแล้ว
โต๊ะโต๊ะโต๊ะแปะให้หน่อย
ครับ โอ้
โอ้ย
ได้ได้ครับ
โต๊ะ
เอาพี่เหนือหนูจะไม่ได้แปะแล้วนะ ครับ
อีกนิด
อุ้ยถ้าถ้าถ้านี่แปลกๆเนาะถ้า
อีกนิดนะ พี่เหนือ เธอเป็นเคใช่ไหม
เธอเป็นเคสใช่ไหมสรุป
สรุปพี่เหนือเป็นเคใช่ไหม
โอ้ยเอ็นดูเด็กว่ะ
โอ้ น่ารักอ่ะ อุ๊ย
อ๋ออ๋อ
คุณดันตัวเองไป
เก็บไปทิ้งให้ครับ
พี่เหนือไม่ใช่คนดี
อะไร
พี่เหนือไม่ใช่คนดีอ่ะ
ไม่เสียงหลงอย่างนั้นล่ะ
เขาดุนะฮะคนนี้
ทำไมตเราต้องปล่อยลูกไปให้คนร้ายๆด้วยอ่ะ
เออคู่อื่นเขามีแหวนคู่บ้านบ้านเรามี
อันนี้พัตเตอร์คู่
พอตเตอร์คู่
อ๋อ
อุ้ยเสียงเสียง
อุ้ย
หายเลยทุกคน
หนูอย่าทำเสียงอย่างนั้นลูก
ถอดออกลูก
มอเตอร์หาย
เฮ้ยไม่หาย เอาละฮะ EP แปดนะครับ EP แปด
เรียก เรียกว่าพี่เหนียวไม่ใช่คนร้ายพี่เหนียวเป็นคนข้างรัก
โนเชื่อค่ะ เชื่อ
เป็นเพราะ
ข้างรักตั้งแต่ตัวจริงกันในตัวละครเลยอะ
อะไรนะ
ข้างรักตั้งแต่ตัวจริงในตัวละครเลย
อะไรนะครับ
ข้างรักอ่ะ ตั้งแต่ตัวจริงไปยันตัวละครเลย
หรอใช่เหรอ
ใช่ เอาเถอะหนูเชื่อแล้วว่ารักกันดี
อย่าไปห่วง
เป็นห่วงเป็นห่วง
อีก อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
โต๊ะโต๊ะสายตาสั้นก็จริงนะ โต๊ะสายตาสั้นก็จริงนะ แต่ว่าโต๊ะใส่แว่นไม่ต้องเข้าใกล้ขนาดนั้น
สรุปพี่เหนือสายตาสั้น
ไม่ คือที่ที่ที่พี่เหนียวเขาไปคุยกันเพราะพี่เหนียวอะกลัวโต๊ะจะไม่ได้ยิน
พี่เหนือหูไม่ดี
ใช
อ๋อ น้อง่โต๊ะหูไม่ดีเหรอ
โต๊ะหูไม่ดี
เชื่อไหมเชื่อไหม
ไม่เชื่อ พี่เหนืออะไร
เอา
อ้าว
รู้ยังว่าทำไมหมูถึงแพง
ทำไมอ่ะ
เล่นต่อไม่ถูกเลย
ก็ข้อมูลไง จริงๆโต๊ะแทบจะตายตั้งแต่ EP สอง EP สามแล้วนะครับ
อ้าว ไม่ใช่ EP หนึ่งเหรอ
ยังยังอยู่อีกเหรอ
อันนี้กายหยาบครับที่อยู่ยัน EP แปดนะครับคนที่ชอบเข้ามาใกล้ขนาดนั้นตั้งแต่ EP แรกๆนี่ตายแล้วทุกคน
อ๋อเหรอ
ตาย
สรุปอันนี้คือกาย
ฮะใครอ่ะ
พี่บิลลี่ไง
โต๊ะ
โอ้ยลูกลูกใจเย็นๆหนู
โอ๊ยเดี๋ยว
หนู
หนู
ไม่คือคือเราเราพูดในมุมของโต๊ะโต๊ะแอบชอบตั้งแต่วันแรกที่ไปแข่งบาสเลยตั้งแต่ไป
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
พี่เหนือหรือเปล่า
พี่เหนือแอบชอบตั้งแต่เขามารับน้องปีหนึ่งเลย
อุ้ย
ทั้งวันจะคืนคืนเลยแต่จริงๆ เดี๋ยวมีเฉลยนะทุกคนตอนช่วงประมาณแบบท้ายๆ EP ตอน
ได้จริงๆแล้วเนี่ย พี่เหนือเป็นเพื่อนกับน้องโต๊ะอยู่ข้างบ้านกันแล้วพี่เหนือแอบไปมองน้องโต๊ะ
จริงเหรอ
ก็คือ spoil มาแล้วนะ
เออยังไม่
เชื่อนะ
นี่เชื่อด้วย
แต่ว่าพี่เหนือเขารู้ตลอดแหละว่าว่าน้องโต๊ะแอบทำอะไรอะเขารู้หมด
ไม่จริง น้องโตไม่เคยโป๊ะ
จริง
ใช่ไหม
ให้พูดอีกทีโต๊ะโป๊ะไหม
ไม่โป๊ะ
ไม่โป๊ะ
ไม่โป๊ะไม่โป๊ะไม่โป๊ะ
ไม่โป๊
ไม่โป๊ะนะ
ไม่โป๊ะแม่น้องโตบอกไม่โป๊ะ
ไม่โป๊ะแค่พี่เขาเห็นตลอดแค่นั้นเอง
ขนาดพาพี่เขามาห้องยังแอบซ่อนทุกอย่างอย่างเนียนเลยครับ
ถูกต้องค่ะ
หนูลูกพี่เขาเปิดประตูเข้าไปก็เจอแล้วนะ พี่เขาเดินเข้าไปนิดนึงก็เจอแล้วนะ
ไม่ทัน
ในห้องนอนก็คือไม่เห็นจริงๆใช่ไหม
เห็น
เอา
เห็นเห็นหมดทุกอย่าง
แต่ยังไม่บอก
ได้ยังไม่บอก
ต้องรอดูในช่องเรา
แถวแถวแม็ก
เร็ว
สาธิตท่าออกกำลังกายหน่อย เออ ท่าออกกำลังกายอ่ะ
อ่า
เออ ระวังหลังระวังหลัง
โอ้
อ๋อเขาเรียกว่าฟอร์มเรียกละลายพฤติกรรม
นี่ไงนี่ไงแบบว่าแบบแบบฮักไงแบบเก่งไว้น้องเขาจะได้มีซิกแพคแน่น
เก่งข้างแขนใช่ไหม
ไหนอ่ะ
เป็นเทคนิคนะคะทุกคน
ไม่ใช่ต้องเลิกกินผักก่อน ไม่ใช่ต้อง ไม่ใช่ต้องเลิกกินผักก่อน
เลิกกินผักครับผมตอนนี้กำลังกินหมูกระทะอยู่ครับ
เยี่ยมเลย
ติดใจหมูกระทะดิ
ติด
อร่อยทุกคน
รู้ยังว่านี่จะเอาหมูกระทะไปกินกันแล้วนะ
ใช่ไหมเมื่อเห็นเมื่อวานในทวิตมีคนถ่ายหมูกระทะลง story
หมูกระทะรส
พี่เจล พี่เจล
เออ
เรียกได้ว่าหมูกระทะนี่
อร่อยเนาะ
พี่เหนือร้อนมากเลยนะ
หมูกระทะ
แล้วตอนพี่เหนือพูดเห็นไหมหมูเต็มปากเลยสงสาร
อยากจะเล่าให้ฟังว่าเซ้ง
สงสารอ่ะ
dialogue พี่อะยาวมากนะพี่ขอหมูชิ้นเล็กๆ เพราะว่ามันเป็น long take
เก็บ
น้องให้มาชิ้นเท่านี้และที่ทุกคนเห็นนั่นคือทำไมพี่เหนืออมข้าวไม่ใช่ พี่เหนือต้องพูดไปด้วยและเคี้ยวไปด้วย
พี่เหนือเคี้ยวนานมาก
อยู่ในปากนะครับทุกคนกลัวเขาหิวระหว่างแบบระหว่างซีนเนี่ยเอ๊ะปากว่างหรือเปล่าก็ให้ไปห่วง
แล้วมีตอนแรกที่ตัดไปบอกเลยเคี้ยวปุ๊บอืมโต๊ะ ร้อน
ควันออกจากปาก
ร้อนจริง ร้อนจริง
เดี๋ยวที่ทุกคนเห็นว่าหลังจากถ่ายเสร็จก็บนเตาก็คือกินกันต่อนะ
ต่อ
อ๋อ
เราเป่าเอ้ยเราปิ้งกันต่อ
เราเป่า
เปล่า เด็กเล็ก
ชอบไหมซีนหมูกระทะชอบไหมฮะ
ชอบค่ะ
ชอบจังหวะไหนสุดอ่ะ
จะเอ๋
แรดนะเนี่ย
พี่พี่เหนือเหลือสามขวบเองอ่ะ
สามขวบเหรออุ้ย
น้องเหนือไงน้องเหนือ
น้องเหนือ น้องเหนือกับพี่โตะ
เออน้องหนู
อากาศอะไรตรงเนี้ย
เป็นน้องเหนือเป็นน้องเหนือ ก็บอกแล้วน้องแมวค่อยๆออกมา
โอ้ย
หรอเมื่อวานเห็นเขาก็ถูอยู่นะ
เป็นน้องแมวที่หิวโซ
เอาไว้
หมูกระทะยังไม่อิ่มอีกเหรอ
จะไปกินอะไรกันต่อล่ะทีนี้
อะไรนะ
จะไปกินอะไรกันต่ออีก
ไม่เรากินเสร็จปั๊บเราก็พาไปออกกำลังกายต่อ
อ๋อ
เข้าเรามีออกนะ
แม่เป็นคนไม่ดีลูกแม่คิดไม่ดี
ก็กินหมูไงแล้วเราก็ต้อง burn burn ออกไงไขมันอ่ะ
อะไรนะ
อ๋อ
เราคิดไม่ดีกันเนี่ย
ก็บอกอยู่แม่ไม่ใช่คนดี
แม่มัน แม่มันคนบาปเองแหละ
เรียกว่ากินปุ๊บเราก็ต้องออกกำลังกาย หลังจากนี้พี่เหนือจะไม่ให้เวลาโป๊แล้ว
อ๋อ
กินเสร็จปุ๊บออกกำลังกายเลย
โอ้ย
ก็โตโตอยากเป็นผัว
ข้าวยังไม่ทันย่อยเลย
อ๋อ อีกแล้วแม่คิดดีไม่ได้อีกแล้ว
เอาไปเลย
เธออย่าพูดให้แม่คิดไม่ดีได้ไหมวะ
ไม่กินแล้วมันก็ต้องแบบว่า cardio ออกไงอะไรนะ
อ๋อ
พักทำไมอ่ะ
โอ๊ยพี่เหนือดุมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บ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 
แม่แม่ไม่ใช่คนดีลูก
เราคุยเรื่องกินหมูกระทะกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เวลาออกกำลังกายเวลาเวลาพี่เล่นมันแบบพักน้อยๆไง
เดี๋ยวมันต้อง run through run through
ไม่เดี๋ยวน้องเหนื่อยไง
ภาษาเซ้ง
รอดูรอดู
เราดูอาร์ตวันศุกร์นี้
วันนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์
เมื่อคืนไงเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะเมื่อคืนเก่งมากๆเลยครับปั่นเทคปั่นแท็กแข่งกับพี่เหนือได้สุดยอดมาก
ใช่
โอเค
อะไรนะ
ได้อะไรรางวัลอะไรร้อยร้อยทวิตอ่ะ
ร้อยทุกคนได้อัปเกรดแล้วครับผม
เย้
ผมชอบมากเลยมีมีพี่คนหนึ่งว่า จะโพสต์ทวิตแล้วก็มีเลขข้างหน้าด้วยอ่ะแล้วนับตัวเองว่าตัวเอง
ใช่ใช่
แล้วแบบโอ้สุดยอด
ติดยันหนึ่งร้อยเลยอ่ะใครเอ่ย
สุดยอดเลยสุดยอด
นี่สีชมพูใช่ไหม
พี่เจลปะ
เก่งเก่งมาก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เจล